โอเคนะผมวันนี้จะมาสอนลงภาพ UNDEFIND เพิ่ม FPS ในเกมนะผมก็อันนี้จะเป็นก่อนลงนะครับผมก็เฟรมประมาณ100กว่านะ setting ตอนนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น texture จะเป็น very high นะครับที่เหลือ normal นะ ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ปรับเป็นจอนะ ส่วน NVIDIA นะครับผมก็ปรับประมาณนี้นะ ปรับตามได้นะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นการ์ดจอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีลงแล้วก็ดูเฟรมหลังปรับนะผมว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ วิธีแรกนะผมเข้าดิสมาแล้วก็เลื่อนลงมาห้องล่างนะผมก็เจอห้องออฟรีนะผมก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะผมก็จะเป็นตัวนี้นะ ให้เรากดขยายนะผมแล้วก็คุมตั้งแต่ตรง setting นะผม จนถึงคำว่า audio นะครับ audio อันที่2นะ แล้ว copy นะครับผม ให้เราพิมพ์ตรงนี้ว่า app data นะครับ แล้วก็อันที่3นะ ไปที่ citizen นะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้ว edit นะ แล้วก็คุม setting ตรงนี้นะครับ จนถึง audio นะ แล้วก็วางซ้อนแล้วก็ตรงนี้เซฟนะครับปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ โอเคนะผมก็ FPS ก็ประมาณ 300-400 บวกๆนะครับผม เกือบ 500 นะครับ ก็หันไปลื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะ setting ในเกมตอนนี้ก็จะเป็น UNDEFIND แล้วครับ เพราะว่าเราได้ใส่คามแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจตัว boost FPS นะผมก็อยากเฟรมพุ่งๆนะผมลื่นๆ smooth นะ ก็บนเว็บมีขายนะผม 200 บาทนะ แล้วก็จะมี CMD ขายนะผมก็ลองเข้ามาดูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ